สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดประดู่ฉิมพีนะ มานี่งาน หล่อหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะครับ เป็นพิธีหล่อหลวงปู่โต๊ะอนุสาวรีย์หลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะ
ไปได้แม่รออะไร
วันนี้ก็มา มาสายหน่อยนะ นะครับ เลยไม่ทันพิธีหล่อเขาเลย <laughs> นี่ก็กำลังแกะบล็อกนะฮะ ก็มีพิธีเมื่อตอนเก้าโมงเก้านาทีนะทุกท่านนะ ก็มีพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ที่วัดประดู่ฉิมพีเนาะ ก็เป็นพิธีอีกพิธีหนึ่งนะที่สำคัญนะในการหล่อ พระนะองค์ใหญ่ๆนะครับผมนะก็ พาทุกท่านมาชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปชม บรรยากาศด้านบน ศาลานะ ด้านบนศาลา นี่ก็มีประชาชน ญาติโยมนะมาเยอะเลยนะ สำหรับวันนี้วันที่ สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านบนกันว่า มีอะไรให้เราได้ชมบ้างเนาะ นี่นะ ศาลา ด้านบนนี้ แม่มาไม่ทันพิธีนะทุกท่าน เสียดายจัง แต่ก็ พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศนะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับถึงแม้จะมาไม่ทันก็ตามนะนี่ นะครับนี่บริเวณด้านบนเนาะ นี่ด้านบนก็ขึ้นมากราบหลวงปู่โตได้ทุกท่าน นี่ครับบริเวณบริเวณด้านในนะ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีเขาก็มี จะเตรียมสถานที่นะ นี่เป็นอัฐิของหลวงปู่โต๊ะนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดบูชานะวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่พาทุกท่านมารับชมหลายรอบแล้วเนาะวันนี้ก็ จะมาอัปเดตกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะฮะนี่มีคน อยู่ข้างในนี้เยอะเลยนะครับทุกท่านนะนี่ สำหรับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตู้วัตถุมงคลนะของทางวัดประดู่ชิมพี นี่ก็มาดูแต่ละรุ่นกันเลยนะครับนี่ก็เป็นรุ่นเกตมงคล ราคาบูชาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะเกตมงคลมี ตะกรุด นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะปีสามแปด นะปีสามแปด นะครับนี่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะเจ็ดร้อยบาท นะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดปีนะครับหนึ่งร้อยแปดปีที่ระลึกหนึ่งร้อยแปดปีนะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีนะปี หกหนึ่ง นะราคาที่วัดสี่ร้อยบาทด้วยกัน ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดปีนะ หนึ่งพัน บาทอันนี้ก็จะมีตะกรุดนะตะกรุดสองดอก นะปีสามสิบแปดนะราคาบูชาก็ หนึ่งพัน บาท นะก็ สามารถมาชมกันได้ที่วัดประดู่ฉิมพี นะหนึ่งร้อยแปดปี นี่สวยๆเลยกล่องสี ม่วงนะครับนะก็ ต่อไปก็เป็นหนึ่งร้อยแปดปีเหมือนกันนะห้าร้อยบาท อันนี้จะไม่มีตะกรุด นะไม่มีตะกรุด นะครับถ้ามีตะกรุดเนี่ยจะ หนึ่งพัน บาทปีสามสิบแปดเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยแปดปีด้านบนนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดปี สองพันห้าร้อย บาทเป็นตะกรุดทองคำนะมีทั้งหมด น่าจะห้าดอกด้วยกันนะ นี่ เป็นหนึ่งร้อยแปดปีนะอันนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีปีสี่หนึ่ง ราคาบูชาที่วัดก็ห้าร้อยบาทนะปี สี่หนึ่ง นะก็หลายปีแล้วนะครับทุกท่าน ก็มีใบลานด้วยนะใบลานหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี ห้าร้อยบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่นะครับห้าร้อยบาทด้วยกันนะปีสี่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับทุกท่านวัดประดู่ชิมพี สวยๆเลยเนื้อใบลานสามารถ ชมกันได้นะทุกท่านนะใครไม่มีเวลามาที่วัดก็เลาะไปทัวร์ถ่ายให้ชมแล้ว นะครับนี่สวยๆนะภาพช้าๆชัดๆนะสำหรับวัตถุมงคลของวัดประดู่ชิมพีนะ ก็ ใครที่บูชาก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะปีสี่หนึ่ง หนึ่งพันบาท อันนี้ก็จะมีตะกรุดนะครับทุกท่านนะมีตะกรุด ราคาก็ขึ้นอยู่ที่ตะกรุดนะ นะครับก็ หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็จะมีตะกรุดนะห้าร้อยบาทนี่ก็จะไม่มีตะกรุดนะครับ นะ นี่เป็นวัตถุมงคล ที่นำมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกันวันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมงานนะมาร่วมงานนะครับ นี่ นี่นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมนะสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับทุกท่าน นี่ที่ตัววัตถุมงคลเลยนะปีสี่สิบเอ็ดนะสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะนี่โอ้โหนะครับสวยๆนะสวยๆ นะในงานวันนี้ก็มีคนเยอะเลยทุกท่านนะครับผมอันนี้เป็นพระยันนะสองร้อยบาทด้วยกัน นะเป็นพระยันสองร้อยบาท แล้วก็ที่ตู้นี้นะตู้เป็นหลวงปู่โต๊ะ นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะ นี่ ราคาก็ น่าจะ เจ็ดพัน กว่าบาทนะต้องขออภัยมองไม่ชัดนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญโชคดีเป็นเนื้อเงินนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็นวะ นวะองค์ดำๆนะนวะนะ นะครับเป็นเหรียญโชคดีนะนี่แล้วก็มีเหรียญทองแดงทองแดงสามร้อยบาทเนี่ยทองแดงสามร้อยบาท ก็ทองแดงสามร้อยนวะห้าร้อยแล้วก็เป็นเนื้อเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท สำหรับรุ่นบูรณะอุโบสถนะรุ่นใหม่ของทางวัดเลยนี่รุ่นใหม่ทุกท่านที่ พาทุกท่านมารับชมกันนะครับสำหรับ วัตถุมงคลนะนี่นี่นี่นะครับเป็นแบบองค์ยืน นะใครที่ร่วมทำบุญนะกับ ทางวัดเขาก็จะมีรูป หลวงปู่โต๊ะนะองค์ยืนนะนี่เป็น รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะองค์ยืนนะ ก็มีหลากหลายขนาดเลยนะตั้งแต่ ขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็มีขนาดเล็กด้วยนะครับ นี่องค์ใหญ่มากเลยสวยงามนะผมไปชมมาสำหรับวันนี้สวยมากนี่อันนี้มีแบบขนาดตั้งหน้ารถด้วยนะขนาดตั้งหน้ารถ ปิดทองนะนี่ สวยๆนะครับ นะเดี๋ยวว่าจะหาโอกาสไปบูชาสักครั้งหนึ่งนะสำหรับ ขนาดตั้งหน้ารถนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีให้เช่าบูชานะวันไหน แต่ถ้ามีโอกาสไปอีกครั้งหนึ่งก็จะถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอันนี้แบบ รมดำนะนี่หลวงปู่โต๊ะองค์ยืนขนาดองค์ยืนนะองค์นั่งก็มีนะครับแบบ นั่งก็มีนะมีเหมือนกันนะอันนี้องค์ยืนก็เดี๋ยวจะเอามาคู่กันนะครับที่วัดองค์นั่งนี่น่าจะประมาณสักสามร้อยได้นะครับนะนี่ นะใครที่ร่วมทำบุญกับทางวัดประดู่ฉิมพลีนะในการหล่อนะหลวงปู่โต๊ะ อนุสาวรีย์หลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะครับนะก็จะได้รับพระนี่พระแบบขนาดยืนเลยนะครับทุกท่าน ทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับนี่ สวยๆนะทางช่องก็มีโอกาสได้ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอันนี้ก็เป็นพระบูชานะครับพระบูชานี่สำหรับรุ่นปิดตานะวัดโคนอนปีพศหนึ่งสี่ถึงหนึ่งห้า หลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกที่วัดก็ยังมีเหมือนกันนะ ที่วัดก็มีทั้ง พิมพ์สี่พิมพ์เลยปิดตานะพิมพ์พระรอดพิมพ์นางกวักแล้วก็พิมพ์นางพญานะมีทั้งหมดสี่พิมพ์ด้วยกันนะครับ นะนะเป็นแท้ทันหลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะเป็นประธาน ปลุกเสกนะที่วัดโคนอนนะ นะปิดตาวัดโคนอนนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลายๆเกจินะร่วมปลุกเสกกัน นะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะสำหรับ พระปิดตาวัดโคนอนก็จะมีทั้งแบบ ที่ยังไม่เลี่ยมนะครับแล้วก็แบบเลี่ยมแล้วถ้าเลี่ยมแล้วนี่ราคา บูชาก็หกร้อยบาทนะถ้าแบบไม่เลี่ยมนะไม่เลี่ยมห้าร้อยบาท นี่ก็จะมีหลากหลายพิมพ์สำหรับในตู้นะข้างๆกันก็จะมีนี่ อีกรุ่นหนึ่งนะก็จะมีแบบล้อแม็กมีล็อกเก็ต นะรูปหล่อลอยองค์ นะรุ่นร้อยสามสิบเอ็ดปี นะครับราคาก็สี่ร้อยบาทนะสามร้อยบาท นะถ้าเป็นล้อแม็กก็แปดร้อยบาทแล้วก็ตะกรุด ตะกรุดมีราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทหกร้อยบาท นะ มีให้เลือกหลากหลายนะก็เป็นปีห้าสิบ เจ็ดนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รุ่น นี้ก็จะไม่ทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก นะครับอันนี้ก็ปี ห้า ห้าเก้านะปีห้าเก้านะสี่ร้อยบาท รูปหล่อร้อยองค์นะสำหรับ ล้อแม็กก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ นะนี่ล็อกเก็ตสวยๆเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะ แล้วก็มี นี่ล็อกเก็ตแบบขาวดำนะสี่ร้อยบาท พระปิดตานะปิดตาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี หนึ่งพัน บาท ปีหกหนึ่งนะก็มีสองแบบด้วยกันขนาดองค์จิ๋วๆในตะกรุดแบบเป็นชุดนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทปีห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับวัตถุมงคล ของหลวงปู่โต๊ะนะก็ได้รับความนิยมนะหลากหลาย ชาตินะมาเช่าหาบูชากันเยอะเลยนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นบูรณะอุโบสถนะเนื้อทองคำ ด้านบนนี้ก็เป็นรุ่นเฮงเฮงเฮง นะเป็นล็อกเก็ตนะครับทุกท่านนะมีทั้งหมดห้าแบบด้วยกันนะมีแบบหัวใจสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นแบบไข่นะครับผมอันนี้ก็เป็น วัตถุมงคลนะที่อยู่ข้างๆตู้วัตถุมงคลรุ่นเก่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่น รุ่นเก่าเนาะก็อยู่ข้างๆกับวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับนี่ก็ ลองมาเลือกหาลองชมกันดูได้นะครับนะนี่ก็จะมี นี่ลูกอมด้วยนะสี่ร้อยบาท ทางวัดเลี่ยมให้เรียบร้อยนะสี่ร้อยบาทด้วยกัน ตู้นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตู้ที่น่าสนใจนะครับผมนะเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นเก่า นะรุ่นเก่าของหลวงปู่โต๊ะที่แท้ทันหลวงปู่โต๊ะนะก็ต้อง ลองมาส่องมาเลือกดูนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะแอดมินก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนี้นะครับผมว่า จะดูแท้ดูเก๊ยังไงก็ต้อง เอฟ ซี ต้องมาเลือกเองเนาะตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับที่มีที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับก็มีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะให้เราได้เช่าหาบูชากันนะครับผมก็ นำมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องเลาะไปทัวร์ทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อที่จะ มีวัตถุมงคลดีๆนะครับไว้ขึ้นคอนะไว้บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล นะแก่ชีวิตและครอบครัวนะครับผมแล้วก็ตนเองนะ นะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ วันนี้แอดมินก็พาชมบรรยากาศนะสำหรับที่วัดนะในการ หล่อ พระนะอนุสาวรีย์หลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะครับที่ทางวัดได้จัดงาน ขึ้นนะอาจจะลงคลิป ช้าหน่อยนะครับทุกท่านนะแต่ ก็เก็บบรรยากาศนะ ให้ทุกท่านได้รับชมด้วยวันนี้ก็มีหลวงพ่อนงนะหลวงพ่อนงที่เป็นศิษย์เอกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีได้มาร่วมพิธีด้วยนะครับผมสำหรับแอดมินก็มาไม่ทันนะไม่ทันได้ถ่าย นะ พิธีนะช่วงเช้านะแต่ก็มาช่วงบ่ายแล้วก็ ถือโอกาสนะในครั้งนี้นะร่วมถ่ายทอดภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ร่วมบุญนะกุศล ในครั้งนี้นะครับผมนี่ก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆก็มีตะกรุดด้วยนะครับผมนะก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับวัตถุมงคลอันนี้ก็เป็นรุ่น ใหม่ละนะครับปีหกหก รุ่นบูรณะอุโบสถนะก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมบูรณะอุโบสถ นะที่ เพิ่งเสร็จทาสีสวยงามนะครับผมนะของทางวัดประดู่ฉิมพีเลยนะก็ได้ร่วมทำบุญสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับผมสำหรับรุ่นบูรณะอุโบสถนะก็มีหลากหลายรุ่นเลย นี่ ก็มีราคาตั้งแต่สี่ร้อย แปดร้อยนะครับก็ราคา ในรุ่นเดียวกันนะก็ขึ้นอยู่กับ ที่เคยแจ้งไปเลยนะครับก็เป็น ตะกรุดนะครับผมราคาสูงหน่อยก็จะเป็นตะกรุดทองคำนะ นะฮะแล้วก็ ถ้าไม่ฝังตะกรุดเลยก็ราคาก็ จะถูกลงหน่อยนะนี่ไม่มีตะกรุดนะเปรียบเทียบรุ่นเดียวกันก็จะห้าร้อยบาทถ้ามีตะกรุดเงิน นะราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทในการเช่า บูชานะครับก็สามารถเลือกได้นะ สำหรับรุ่นบูรณะอุโบสถนะครับทุกท่านนะก็มีหลากหลายพิมพ์เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นตะกรุดทองคำนะก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่าน นะก็วันนี้ เอฟ ซี ก็ ฝากเช่ามานะครับสำหรับรุ่น บูรณะอุโบสถด้วยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ที่ได้ฝากเช่านะรุ่นบูรณะอุโบสถถือว่าท่านได้ร่วมบุญนะครับในการ บูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถของวัดประดู่ฉิมพีนะอันนี้ก็
องค์เล็กยังไม่มีให้บูชา อยากได้มาก สีทอง
ฝากประชาสัมพันธ์นะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเดี๋ยวก็ดูชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลของทางวัดประดู่นะก็มีหลากหลายรุ่นนะครับท่าน นะให้ท่านได้เลือก เช่าหาบูชา
แต่ทำไว้จำนวนหนึ่งเหมือนกันเหรอ
นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับเป็นกำลังใจสำหรับ ช่องเลาะไปทัวร์ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมนะมี
น่าจะห้าร้อย
วัตถุมงคลดีๆนะไปวัด
ห้าร้อย อ๋อ
เกจิดังๆที่วัดไหนนะ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดในการ ติดตามทางช่องนะครับนะนี่
ทำหลวงปู่ที่องค์ยืน ที่ทำ ที่หล่อหล่อหลวงปู่
ใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนโยมผมผมถาม ข้างบนไว้ก่อน
วันนี้พิธีวันแรก
เพราะว่าเขามีพิธีวันแรกไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ ร่วมหรือเปล่า เพราะที่ร่วมไว้นี่เขาเดี๋ยวเขาจะใส่กล่องแล้วก็โทรศัพท์ ใช่ ไม่ครับมามารับเลยฮะเรียกมารับ แป๊บนึง ออกบ่ายโมง
สำหรับรายละเอียดการเททองนะเมื่อวัน วันนี้นะวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าจุดศูนย์เก้า นะก็ นี่เป็นหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะครับผมนะสามารถ ทำบุญซื้อทองเหลืองนะได้ตามกำลังศรัทธานะครับทุกท่าน นะก็ผู้บริจาคนะซื้อทองเหลือง หนึ่งหมื่น บาท ก็จะรับมอบรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะขนาด ห้า นิ้วนะฮะ และทางวัด จะแกะสลักชื่อท่านไว้ ที่แผ่นหินนะผู้บริจาค ซื้อทองเหลือง ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะรับมอบ รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะองค์ยืนนะขนาด เก้า นิ้ว นี่ก็เป็น บุญที่ได้นำมาฝากกันนะอนุสาวรีย์ หลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ขนาดสูง สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เมตร รวมฐานสูง สิบแปดจุดหกเก้า เมตรนะฮะทุกท่าน พาชมบรรยากาศกันนะครับวันนี้ มีโอกาสได้มาร่วมบุญ นะครับของทางวัดประดู่ชิมพีนะครับคนเยอะมากเลย ทุกท่าน เมื่อเช้าฝนไม่ตกนะก็เป็นฤกษ์งามยามดี นะฝนไม่ตกนะครับผม คนที่ ศรัทธาหลวงปู่เตอะโต๊ะนะเยอะมากนะทุกท่าน มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ที่วัดประดู่ชิมพีนะ ก็ มีใครที่จะ ซื้อแผ่นทองนะมาสามารถมา ทำบุญได้ตรงนี้นะครับนะ
อ้าวไม่ได้นะครับ
ทำบุญแผ่นทอง
ก็ไม่ให้แล้ว
ชื่อเหรอ
อนุสาวรีย์องค์ยืน
ปล่อยโทรบอกลูกสาวอ่ะ
อ่าต้องก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกที
บัตรประชาชนเนี่ยเขาดูแล้วกันนะ
ใช่ก็ต้องดู
ใบมันหายไปไหนแล้วไม่รู้
ขวดน้ำมันจะหนักก็เปล่า ไม่งั้นก็ต้องยกไว้ข้างล่าง อ่ายกยกไว้ข้างล่าง
ผมทำไว้สามเดือนแล้วอ่ะสองเดือนแล้ว
เพราะว่าใบนี่สำคัญที่สุดแล้วพยายาม
ผมทำสองเดือนแล้วนะ
พยายามอย่าหายใบ ใบนี่หายนี่จะไม่ไม่มีหลักฐาน
วัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่โต๊ะกรุงเทพมหานครนะ นี่ก็เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะรุ่นบูรณะอุโบสถปีหกหก เป็นเหรียญย้อนยุคนะ
อยากจะตี
ท่านนี้เป็นพระอุโบสถนะครับที่ทางวัดนะได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะสวยงามเลยนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับ สวยงามนะครับทุกท่านนะบูรณะอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บุญที่ท่านได้ทำมานะของรุ่นบูรณะอุโบสถนะก็ส่งผลนะให้ สร้างโบสถ์นะที่สวยงดงาม นี่
แล้วก็กำไว้คน เดี๋ยว ข้ามนี้ครับ นั้นเป็นมีไม่อัดมาเออ
ไม่เขาไปไม่ได้ลูกยกออกมาดิ
ทางด้านนี้ก็เป็นนะนี่โอ้สวยสดงดงามนะเรือนไทย สวยมากทุกท่านนะเสร็จจะสมบูรณ์แล้วนะ จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะหรือว่า น่าจะเสร็จแล้วนะนี่ สวยงามนะครับ โอ้งดงามมาก นี่วันนี้ก็วันบุญนะ นำภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับสำหรับวันนี้นะ อ่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ